ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การแข่งขันคูโบต้าพันแกร่งชิงถ้วยพระราชทานชิงแชมป์ประเทศไทย จากนักแข่ง หนึ่งพันห้าร้อย คนทั่วประเทศเราจะคัดเหลือเพียงหนึ่งคนที่เป็นผู้ชนะในรุ่น L Series และก็ M Series นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าทักษะการขับของนักแข่งที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายนี้จะเป็นยังไงจะฝีมือระดับเทพแค่ไหนใครจะเป็นแชมป์คนแรกของประเทศไทยมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจไปพร้อมๆกันเลยครับ
สนามนี้ผมบอกเลยนะว่าโคตรยากอะทุกคนนะ ซึ่งมันแคบมากทุกคน ซึ่งถ้าเรามองจากมุมข้างบนมันจะเป็นสัญลักษณ์คำว่าคูโบต้านะครับ แล้วก็แบบนักแข่งนี่ต้องใช้ความสามารถพิเศษจริงๆทุกคน แหมถือว่ามาเข้ารอบขนาดนี้นี่สุดยอดนะครับ จากนักแข่ง หนึ่งพันห้าร้อย คนทั่วประเทศทุกคน
และการแข่งขันคูโบต้าพันแกร่งรอบชิงชนะเลิศเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ สุดยอด
ตอนที่นักแข่งกำลังลงทำการแข่งขันนะครับ ผมก็ได้เดินไปรอบๆงานแม่ก็ได้มี เอฟ ซี นะครับขอถ่ายรูปนะเราก็แอบดังนิดนึงนะเราก็เขินหน่อยๆนะครับแล้วก็แจกสติกเกอร์ให้ไปนะแฟนคลับเราเยอะแยะมากมายนะเจเนาะ
เยอะมากสติกเกอร์ผ่ามาลอยหนึ่งน่าจะไม่พอ
ไม่พอแล้วเอ
ไม่ได้ถมพี่เอกับพี่สันเลยนะโอ้ไม่ตัดผมเลย
ครับสวัสดีครับ ในขณะที่นักแข่งกำลังทำการแข่งขันกันอย่างดุเดือดและเข้มข้นนะครับ ก็ต่างมีผู้เข้ารอบแล้วก็มีผู้ที่ตกรอบไป และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงครับ ตอนนี้เราก็ได้ผู้ที่จะเข้าชิงชนะเลิศทั้งรุ่น L และรุ่น M นะครับ
นะครับตอนนี้เราก็ได้คู่ชิงชนะเลิศกันแล้วนะครับทุกคนอีกไม่กี่อึดใจนะครับเดี๋ยวเราจะรู้ว่าใครจะเป็นแชมป์คนแรกของประเทศไทยรุ่น
ปัจจุบันเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าช่วยในเรื่องของทดแทนแรงงานคนพอสมควรเลย นะครับเพราะว่าแรงงานคนเนี่ยหายาก
M นะครับ
แล้วนี้ครับนอกจาก
ใครจะเป็นแชมป์ประเทศไทยในรุ่น M นะครับ
จุดปล่อยแล้ว
ถือว่าเป็นคู่สม
แล้วตั้งคันเร่งไปแล้ว
คู่ชิงจริงๆ
ไป
ออกมาแล้วจริงๆด้วยแม่จ๋ารอบสุดท้ายท้ายสุดแล้วสำหรับการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานในรุ่น เอ็ม หกสิบสอง สำหรับคู่นี้ระหว่างจังหวัดตากและจังหวัดยโสธรในร่อง A จังหวัดยโสธรในร่อง B จังหวัดตากดูสิว่าใครจะได้ถ้วยพระราชทานกลับไปจังหวัดตัวเองดูสิว่าใครจะได้ชิงที่หนึ่งได้ที่หนึ่งไปครอง
เอาละครับที่หนึ่งไปของหรือว่าถ้วยพระราชทานจะตกเป็นของยโสธรหรือจะตกเป็นของจังหวัดตากเอาละเว้ยเอาละวะถ้วยใบนี้มีศักดิ์ศรีดีกรีเป็นถ้วยพระราชทานเอาละใครจะได้ไปใครจะได้ไปถือว่าเป็นศักดิ์ศรีเป็นศักดิ์ศรีบอกว่าของพี่น้องชาวจังหวัดไหนจะระวังยโสธรกับจังหวัดตากเอาละเว้ยเอาละวะใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ดูสิว่าใครจะหมดใครจะสดกันตอนนี้ยโสธรนำมาเล็กน้อยยโสธรนำไปเล็กน้อยว่ายังไงครับวัชรินทร์ชัยรักจะสะกดเอาอธิคมอยู่หรือไม่อธิคมอยู่หรือไม่จะได้ถ้วยพระราชทานกลับไปสู่จังหวัดยโสธรหรือไม่ตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วครับหันหัวกลับมาเข้านะครับใน track B คู่นี้กำลังสูสีดูดีกำลังเข้าสู่สนามหมายเลขแปดสนามปากเซียนดูสิว่าใครจะพ้นคู่นี้ได้ก่อนนะครับคู่นี้ใครจะพ้นสนามนี้ได้ก่อนถ้าใครตั้งหลักตั้งตัวได้ก็ได้เปรียบนะครับคู่นี้
ครับถือว่าใครตั้งหลักตั้งเหลี่ยมก่อนได้เปรียบเอาเลยระยะสุดท้ายปลายเป้ระยะสุดท้ายปลายเป้เข้าลมเข้าเลนเข้าลมเล่าเลนเข้าลมเข้าเลนวัชรินทร์ที่คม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 เข้า
เส้นชัย
และเราก็ได้ผู้ชนะเลิศในรุ่น M Series นะครับก็คือตัวแทนจากจังหวัดตาก
เอาละครับมาถึงของรุ่น L กันบ้างนะครับมาร่วมส่งใจเชียร์ครับว่าใครจะได้แชมป์ประเทศไทยในรุ่น L ไปนะครับ
เอาละครับ track A สตาร์ทเครื่องครับ
เอาละครับ
track A พร้อมครับ track B พร้อมดูไฟครับ
เอาละครับขอบคุณอาจารย์ปั๊บมากครับ
ออกมาแล้วครับ
มาเลย
เร็วเร็วเร็ว
รอบนี้ครับดูสิว่าจะเป็นเที่ยว
ตัวมาแล้วครับ
แข่งขันรถแทรกเตอร์ชิงถ้วยพระราชทานได้หรือไม่สำหรับ
สูสี
L Series ห้าสิบแรงม้า
ขึ้นเนินลงเนินขึ้นเนินลงเนิน
จากจังหวัดตรังกับจังหวัดปีจากจังหวัดชัยนาทในรอบแรกนั้นไอ้หนุ่มจากจังหวัดตรังได้ไปแล้วหนึ่งเที่ยวได้นำไปแล้วหนึ่งเที่ยวดูว่าเที่ยวนี้จะสะกดไอ้หนุ่มจากชัยนาทอยู่หรือไม่อยู่
สะกดอยู่ไม่อยู่ต้องมาดูกันตอนต่อไปบอกว่าไอ้หนุ่มจากเมืองตรังคูโบต้าเมืองตรังบอกว่าได้นำชูสักได้ไปแล้วหนึ่งเที่ยวได้ไปแล้วหนึ่งเที่ยว
ไปไปไป
คุณเดินคุณเดินจากคูโบต้าลิมเจียมหงลิมเจียมหงจากจังหวัดชัยนาททำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้เข้าสู่เลขแปดเข้าสู่เลขแปดให้ออกเลขแปดได้เปรียบ
ดูสิว่าสถานปรับเปลี่ยนครับไอสถานีเลขแปดตัวนี้ถ้าใครตั้งหลักตั้งท่าตั้งทีได้ก่อนกันเลยรู้สึกว่าจะได้เปรียบคู่ต่อสู้ครับดูสิว่าในรอบนี้หนุ่มจากเมือง ครับจากแดนใต้
ไม่หยุดครับ
จะเอาลุงแดง
ไปไป
ชัยนาทอยู่หรือไม่อยู่หรือว่าชัยนาทจะลากให้มีเที่ยวสามไม่ได้ดูที่ว่าหัวใครจะเข้าสองได้ก่อนกัน
ไปครับไป ใส่เข้าสองก่อน
เอาละครับระยะสุดท้ายปลายเป้ระยะสุดท้ายปลายเป้แบบนี้ไอ้หนุ่มเมืองตรังไอ้หนุ่มเมืองตรังทำท่าจะตีแรงแสงหนีทำท่าจะตีแรงแสงหนีหนีเอาไม่เอาหนีเอาไม่เอาไอ้หนุ่มชัยนาทไอ้หนุ่มชัยนาทพึ่งเดือนพึ่งเดือนไล่กอดคอชูศักดิ์หนีชูศักดิ์หนีชูศักดิ์ไล่กอดคอไล่กอดคอไอ้หนุ่มจากเมืองตรังหนีได้หรือไม่ได้
ชนเล็ก ถอย เร็ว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  หมุนครับหมุน
จะหนีได้ไม่ได้ครับถึงสถานีสุดท้ายแล้วครับซิกแซกห้ากลวยตรงนี้ดูสิว่าถ้าไม่พลาดท่าเสียทีคงไม่มีอะไรจะผิดเพี้ยนครับวันนี้ไอ้หนุ่มจากเมืองตรังไอ้หนุ่มจากเมืองตรังตอนนี้รับไปแล้วครับเข้าสถานีสุดท้ายเข้าสถานีสุดท้ายตั้งหัวได้ว่าไงสิงห์เลนซ้ายว่ายังไงสิงห์เลนซ้ายตังหนี
มา ซิกแซก หนึ่ง สอง สวยสาม สวยสี่ มาเร็ว กำลังจะเข้าเส้นชัย
ชัยนาท
กำลังจะเข้า
ตัง
ดี
เส้นชัย
ตัง
ดี
ตัง
ดี
ตัง
ดัก
ดี
ตัง
ดี
ตังเข้าเส้นชัย
ดี เส้นชัย
โอ้โหสุดยอดครับเวลา
สุดยอดครับทุกคน ตรังได้แชมป์ครับทุกคน
ช่วงนี้เราก็เตรียม
ตรังบ้านผม โคตรดีใจเลยว่ะ
รวบรวมผลนะครับ เพื่อที่จะไป
เฮียน้ำตาไหลเลยกู
ประกาศกันบนเวที
โอ้
อีกสักครู่เดียวนะครับแม่
เป้ผมจะร้องเลย
โอ้โหตอนนี้ทุกทีมก็เรียกว่า
เป็นไงร้องเลยเหรอร้องเลยเด็กเมืองตรังเมืองตรัง
ดีใจนะชโยโหฮิว
ใช่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆแม่ขอท่านผู้ชมที่ชมอยู่บริเวณรอบสนามปรบมือให้กับนักแข่งทั้ง
เด็กเมืองตรังบ้านผม โอ้มันจะร้องเลยดิน้ำตาไหลเลยว่ะ โอ้รู้จักได้ยัง
L Series M Series ด้วยครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ผู้ที่ได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ที่หนึ่ง ชิงถ้วยพระราชทานนะครับ อันนี้รุ่น M นะครับ
ได้แก่ ปรบมือดังๆยาวๆให้กับคุณ อาทิคมตองเต้ สุดยอด
ยอด
วันนี้ เขาได้
มีกลองด้วยนะ
รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนี่คือรางวัลแห่งเกียรติยศรางวัลแห่งศักดิ์ศรีปรบมือหน่อยแล้ว
กลองเป็นรอย
สุดยอดเก่งมากๆครับ
รางวัลแห่งเกียรติยศ รางวัลชนะเลิศรางวัลแห่งศักดิ์ศรีปรบมือดังๆยาวๆให้กับคุณชูศักดิ์ศรีสุข พี่เท่มาก และขอเรียนเชิญค่ะสังกัดคูโบต้าเมืองตรัง ยินดีด้วยมากๆนะคะ คุณชูศักดิ์ศรีสุขชื่อนี้ จะจารึกไว้ค่ะ และเป็นที่จดจำตลอดชีวิตของเขา เขาคือที่หนึ่งแห่งประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในครั้งนี้ กับคูโบต้าพันธุ์แกร่งศึกแห่งศักดิ์ศรี กีฬาแห่งความภูมิใจของเกษตรกรไทยปรบมือได้แล้ว
สุดยอด
เลยว่า
สุดยอดเลย
วันนี้เนี่ยนักแข่งทั้งสี่ท่านของเรานะคะ
สุดยอดเลย ครับสุดยอด
ที่ได้ทำสำเร็จ
เยี่ยม สุดยอดเก่งมากเก่งมาก
ด้วยการ
นี่ครับแชมป์รุ่น M ของเรามาสัมภาษณ์กันก่อนเราเอาแบบนี้เลย ใหญ่มากกว่าจะมาถึงรอบนี้สุดยอด เก่งมาก
ลุ้นลุ้นมากนะครับ
ลุ้นมากใช่ไหมโอ้ยพี่ก็ลุ้นเหมือนกัน เก่งมาก
ขอบคุณครับ
เออจากพันห้าร้อยคนนะทุกคนมาถึงแชมป์ประเทศไทยในรุ่น M สุดพี่บอกเลยว่าสุดเก่งมากๆครับผมถ้วยสวยมากเป็นเกียรติประวัติมาก เนาะ <laughs> ไปถ่ายรูปนะ ครับเราก็อยู่กับแชมป์รุ่น L นะครับชูศักดิ์ศรีสุขเพื่อนผมเองทุกคนเมืองตรังเราสุดยอด
ครับ
ผมเมื่อกี้น้ำเมื่อกี้น้ำตาไหลเลยทุกคนจริง ตอนตอนเข้าเส้นชัยนี่พอรู้ได้แชมป์นี่ขนลุกเลยน้ำตาไหลเลยเก่งมากวันลุ้นเอาใจช่วยสุดๆเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
จาก หนึ่งพันห้าร้อย คนเหลือแชมป์หนึ่งเดียวในรุ่น L
ครับ
นี่แหละ เมืองตรังทุกคนออกหน้าออกตา คลิปนี้
เย
ครับ
ครับ
้
เอาละครับทุกคนและนี่ครับการแข่งขันก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับเราก็ได้แชมป์ผู้ชนะซึ่งจังหวัดตรังบ้านผมก็ฟาดแชมป์รุ่น L ไป
ที่หนึ่งรุ่น L เย
ใช่ ครับแล้วก็ดีใจกับรุ่น M ด้วยทุกคนเก่งมากๆเลยนะเจนะจาก
้
หนึ่งพันห้าร้อย คนครับแล้วก็มาถึงแบบแชมป์ของประเทศไทย
เยี่ยม
เปี่ยมด้วยเกียรติยศโดยถ้วยพระราชทานอีกแหมเป็นอะไรที่ซาบซึ้งมากทุกคน
อ่ะ สนุกมันปีหน้าต้องจัดอีก
ใช่ครับปีหน้าต้องมีอีกนะครับแล้วก็สมรรถภาพของแทรกเตอร์คูโบต้ารอดมาได้ไงทุกคนใช้รถคันเดียวกี่ครั้งที่ขับทนมากทุกคนจริง
แน่นอน ทน รุ่น L คล่องตัวอย่างนี้เลย
เออรุ่น M ก็แหมสุดยอดครับทุกคนอ่าและนี่ก็คือทั้งหมดของการแข่งขันแทรกเตอร์คูโบต้าพันธุ์แกร่งนะครับ
อืม
อ่าชิงถ้วยพระราชทานชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งแรกนะครับก็สุดยอดมันมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครั
บ๊ายบาย
บ